สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เจ้าหลงมาจากไหนเนี่ย หลงมาจากไหนอะคะ ดูดูดูหลบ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  เขากินอะไรนะ เลี้ยงเหมือนปลาเลยให้อาหารปลาตลกมาก ดูไปนู่นละ นู่นไปนู่นละ เขาหลงมานะคะ น้องหลงมานะ น้องมาอยู่ ที่ ปากท่อนะคะ หรือว่าอาจจะแบบน้ำขึ้นมาแล้วเขาเลยคลานขึ้นมาไม่แน่ใจนะ ไม่ได้ซื้อมานะคะ น้องมาเองนะ เนี่ยเขาบอกว่าชอบมุดมากเลยเนี่ย ชอบจริงๆ เขาชอบมุดมาก นี่แน่ เขาดุนะ เนื่องจากว่าเขาแบบว่า เขา เอาชีวิตรอดมาถึงขนาดนี้เนาะ ดูสิ พอดีไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็เห็นพอดี เลยจับน้องมาไว้ในนี้นะ ถ้าเราปล่อยไปเขาอาจจะตายได้นะคะ นี่แน่ มาเลยมาเลยเจ้าดื้อเจ้าดื้อ เขาก็ประมาณตัวเขาประมาณ3 นิ้วได้แล้วนะคะนี่อ้าวสวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ เอาเหรอ